นะคะ เดี๋ยวขอเชิญทั้งสองท่าน เดี๋ยวมาพูดคุยกันด้านหน้าสักเล็กน้อยนะคะ ก่อนที่เราจะมาชมซีรีส์กันนั่นเองนะคะ
ใช่ตอนนี้
ให้เดิน <laughs> ให้เดินสักไกลเลย เป็นการเปิดตัวพี่ซีให้แบบว่าแฟนๆได้เห็นเราทั่วโรงเลยอ่า <laughs> ไกลนิดนึงไกลนิดนึง สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านเลยนะคะ
ก็ไม่มีอะไรมากฮะเพราะว่าพี่อ๊อฟบอกว่า อี พี นี้สนุกมาก แล้วก็รู้สึกอยากจะเหมาลงแบบว่าเอา feel ตอนที่แบบว่าดูแบบครั้งแรกด้วยกันครับในงาน premiere เรารู้สึกว่ามันมีอรรถรสแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกไปกับแฟนๆแล้วรู้สึกว่า
อืม
เออ เหมาลงอยู่ดีก็อยากจัดก็จัดเลย ก็คุยกับหนูคุยกับพี่ออฟก็ช่วยกัน support เลยก็เกิดโรงนี้ขึ้นมา แล้วก็ชวนชาครี ไม่ใช่ชาคริต
ชาคลี
ชาคีเข่าเป็นไงบ้างเมื่อกี้ส่งมาแล้วดูแลไหม
ไม่ค่อยดูแลตัวเองยังไม่ได้เลยตอนนี้
ไม่ประเด็นอ่ะคือคุยกับบัญชร
ค่ะ
ทำไมทำผมทรงนี้ไม่ชินตา เพราะว่าเล่นด้วยกันมีแต่ทรงแบบว่าหน้าม้า
หน้าม้า
ช่างผมบอกว่าอยากให้หล่อบ้าง
อืม
หล่อหล่อวันนี้เขาหล่อ ก็คำถามต่อไปเลยฮะ
คำถามต่อไปอาถามว่าอยากให้ spoil หน่อยว่าใน อี พี สามเนี่ยที่เรากำลังจะได้ดู เราจะได้เจอกับอะไรบ้าง spoil ได้ไหมคะพี่ซี
นี่ทางนี้เลย คุณเข้ามาละมาชาคี
พี่วันชน spoil เลย
ถือไม้ถือไม้ถือไม้เป็นไหม
ใช่
spoil ก็เป็นครั้งแรกที่ท่านชายจะเข้าวังครับ แล้วก็
ร้อนน่าจะร้อนตื่นเต้นตื่นเต้น
<laughs> เราตื่นเต้น
แล้วพี่ซีมีอะไร spoil สักนิดนึงไหมเอ่ย
ครับก็จริงๆ อี พี นี้ก็เขาบอกว่าสนุกมาก คนตัดต่อคนเบื้องหลังผู้กำกับเองบอกว่าสนุกมากๆ ควรแบบว่าจัดที่โรง ไม่ว่า อี พี สาม หรือ อี พี สี่ อี พี อื่นไม่ใช่ไม่สนุกนะฮะ สนุกเหมือนกันนะทุกคน แต่ อี พี นี้มันจะมีความแบบเพิ่งเข้าวัง คณินเพิ่งเข้าวัง แล้วจะเกิดการแบบตื่นเต้น แล้วก็อุปสรรคมากมาย ไก่กองว่าจะเจออะไรบ้าง เจอชาคีที่มาช่วย drop เรื่องนี้
อืม
หมายถึงว่า drop ความเครียด drop ความเครียดเรื่องนี้ให้แบบว่ามีความแบบ comedy มากขึ้น แล้วก็สนุกมากขึ้นครับผม แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะมีซีนอะไรบ้าง
ค่ะ
ผมก็แบบลืมแล้วเหมือนกันครับว่ามีอะไรบ้าง
โอเค ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นขอบคุณทั้งสองท่านมาก ๆ เลย เดี๋ยวให้นักแสดงของเราไปนั่งได้เลยนะคะ เดี๋ยวอีกอึดใจเดียว เราจะได้ดูกันแล้ว
ผมผมนั่งตรงไหนนะฮะ
นั่งตรงไหน
เออ
ข้างบน
ไกลว่ะ
พี่ออฟเรียก
เดินขึ้นไหวไหม
โทษนะสองคนนี้ช่วยไปนั่งที่ผมแล้วผม
เพิ่งลงมาเดี๋ยวต้องขึ้นไปอีกแล้ว
เออ ไปนั่งแทนผมนะครับผมขอนั่งตรงนี้
โอ้พระเจ้าก็
ครับผมก็ดีใจมากๆฮะที่ทุกคนมาในวันนี้นะครับผมก็ใครที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจเนาะก็มาร่วม
ค่ะ
moment แล้วก็อยากให้ทุกคนหวีดให้สุดเหมือนวันที่งาน premiere เลยฮะรู้สึกอะไรก็กรี๊ดออกมาได้สุดเสียงโห่สุดเสียงได้ร้องไห้ได้มีไหมร้องไห้
อืมยัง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 
หรือว่าจะ hop ไปกับพ่อบ้านชาคีก็ได้
เยอะอันนี้ฮอปเยอะฮอปกับเฮฮาขำขันจะเยอะอืมเดี๋ยวทุกคนไม่ต้องตกใจถ้าสมมติผมนั่งดูแล้วผมถอดเสื้อดูนะครับอาจจะร้อนแล้วก็ถอดเสื้อนิดหน่อย
อันเนี้ยไม่ต้องพูด <laughs> ไม่มีใครได้เห็น เนี่ยน่าจะเห็นอยู่ <laughs> ครับผมก็ฝากด้วยครับสำหรับเอ่อ The Next Prince ข้ามฟ้าเคียงเธอ อี พี สาม ในวันนี้ก็สามารถดูด้วยเล่นเทปไปด้วยก็ได้นะครับ เอาสะดวกใจเลยหรือว่าใครอยากตั้งใจดูแบบสนุกสนุกก็ได้ครับผมก็ฝากเทรนวันนี้ขอไม่มาก สอง
ห้า
สองร้อยล้าน
โอ้โหทำได้เราทำได้
ใน ในประวัติ X ก็ยังไม่มีนะฮะสองร้อยล้านเนี่ย
เบบี้ทีอะ
ว้าวว้าว
พี่ซีแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาดูเดี๋ยวกลับมาดู
สนสนไม่เคยลืม
เดี๋ยวกลับมาดูนะ แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวเราต้องฉายละ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะฉายพร้อมกับช่องวัน
ใช่เดี๋ยวไม่ทัน
อ่า
เบบี้ทีเขาทำบุญอยู่ฮะ เดี๋ยวเขาเขาสงบอารมณ์อยู่นะผม
ได้ค่ะ ขอเชิญทั้งสองท่านเลยนะคะ
เดี๋ยวเจอกันครับทุกคนขอบคุณครับ
ได้ค่ะ เอาล่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับการเล่นเทรนด์วันนี้นะคะ ย้ำอีกรอบนะคะสำหรับแฮชแท็กนะคะ สามารถติดแฮชแท็ก the next prince อี พี สาม นะคะ แล้วก็ keyword the next prince episode สาม ได้เลย แล้วก็ที่สำคัญวันนี้ บอกเลยนะคะว่าวันนี้เราอนุญาตให้ถ่ายวิดีโอ ถ่ายภาพในโรงภาพยนตร์ได้นะคะ แต่ว่าขอความร่วมมืออาจจะไม่ยกโทรศัพท์สูงเกินไปนะคะ หรือว่าอาจจะระวังแสงไฟเนาะแยงตาเพื่อนข้างๆนะคะ แล้วก็หรือว่าท่านไหนนะคะ วันนี้อยากจะอัดหน้าจอ อัดหน้าจอไปด้วยนะคะ ในระหว่างการดูซีรีส์นะคะ สามารถอัดหน้าจอหรือว่าถ่ายภาพ แล้วก็ถ่ายวิดีโอในโรงภาพยนตร์ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพื่อที่เราจะปั่นแท็กปั่นเทรนด์สามารถติด แฮชแท็ก the next prince อี พี สาม นะคะ แล้วก็ keyword the next prince episode สาม ได้เลย แล้วก็ที่สำคัญวันนี้ ในในวังได้เลยค่ะ
หล่อมาก
หล่อมาก
หล่อมาก เสื้อยืดเอากล้ามไม่อยู่แล้ว
พี่ซีค่ะ มีคนขอให้แจกทุเรียนค่ะเมื่อกี้ ยินดีอ่าเดี๋ยวเราอะไรนะคะ ทอง มีคนบอกให้แจกทอง เอาล่ะตอน
ทองมันขึ้นนะสิ
<laughs> <laughs> ลงแล้ว
ลงแล้ว
เอาละค่ะก็เมื่อสักครู่นี้ได้รับชม
ลงไม่กี่ร้อย
อี พี สาม ไปแล้ว มาพูดคุยกับทั้งสองท่านกันบ้างดีกว่าอะถามความรู้สึกหน่อย เมื่อกี้ดู อี พี สาม จบไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่บอลชนก่อนเลย
โอ้โทษค่ะ
สนุกมากครับ สนุกไหม
สนุก
ผมชอบผมได้ดูข้างบน ผมอยากให้ทุกคนมาดูอย่างนี้ทุก อี พี เลยอ่ะ เพราะผมชอบที่ทุกคนแบบ เมื่อกี้เหมือนเหมือนที่คณินพูดว่าอะไรนะ คุณจะไปไหน เออ อยู่กับเราก่อน เออ มันสะใจเหมือนเชียร์มวยอ่ะ
เชียร์นางเหมือนเชียร์มวยเนาะ
ใช่ สนุกมากครับ
แปลว่าเท่ากับว่ารอบหน้า อี พี หน้าพี่บอลชนเป็นคนเหมาโรงถูกไหมคะ
วายแย่แล้ว
เพราะว่าอยากดูก็ต้องจัดเนาะเอ
เออให้ทุกคนบอกให้ผมง่ายกว่า
อ เออเออ อะทางพี่ซีค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะหลังจากดู อี พี สาม จบ
สนุกมากครับผมชอบ react ทุกคนมากคือ เหมือนเรื่องนี้ไม่เอาความรักแล้วอะ เอาความแบบว่าโกรธ
เออ
เหมือน fight กันอะแล้วผมเห็นแฟนคลับทำคลิปเหมือน ยกอะเหมือนมี cut แต่ละ cut ครับผมแล้วก็เหมือนแบบว่าชลันผู้ชนะคะแนนขึ้นห้าร้อยอีกคนนึงผู้ชนะติดลบอะไรเงี้ย
ลบปึ้ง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 
เออสนุกดี ทุกคนสนุกไหมฮะ อี พี นี้
สนุก
เนาะสนุกเนาะจริงๆมีหลายแบบ mood and tone มากในวันนี้ฮะแล้วก็ทุกคนก็ได้เห็นฉากเห็นซีนใหม่ใหม่ๆมากขึ้น แล้วก็พลังของรุ่นพ่อแต่ละคนมีอำนาจมากแบบทรงพลังมากก็รู้สึก enjoy มากส่วนตัวรู้สึกว่า มันดูแบบ มันดูดีไปหมดเลยอะดูแล้วแบบขนลุกแล้วรู้สึก จำได้เลยในในบางซีนแต่ละซีนที่เราถ่ายแล้วมันแบบเหนื่อยมากมันก็มีหรือว่ามีอุปสรรคมากก็มีอะไรเงี้ยฮะแล้วพอมาดูอย่างนี้ก็ทำให้รู้สึกหายเหนื่อย อยากให้หนูมามาแบบอยู่ด้วยเลยอ่ะ เออ อีพีหน้าเลยเหรอฮะ
เขาบอก อ่ะเราทั้งสองท่านส่วนตัวมีซีนไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมคะจาก อี พี เมื่อสักครู่นี้
อ่ะเราชอบซีนไหน
หน้าห้องน้ำหน้าห้องน้ำหน้าห้องน้ำชอบ แต่แต่ชอบกว่าคือซีนคณินเหยียบเท้า เพราะนั้นเจ็บจริง เออ <laughs> แล้วพี่ซีล่ะแต่เป็นซีนที่น่ารักเมื่อกี้เมื่อกี้แอบบอกเพราะเขาดูซีนที่คณินเดินลงมาตอนสุดท้ายตอนเปิดตัวเขาบอกโอ้โหยิ่งใหญ่จังอยากร้องไห้เขาบอกอย่างนี้ เขาบอกจะร้องไห้ เขาชอบเขาซึ้งเขาซึ้ง อาตาคุณแล้ว
โอ้ยยากอ่ะชอบหลายซีนเลยครับผม ผมชอบซีนไหนอ๋อ ซีน next episode ฮะ
อ๋อ
<laughs> ซีนที่อยู่บนภูเขา
ค่ะ
ตอนนั้นเราไปถ่ายที่ภูเขาจริงๆฮะ มันเป็นเหมือนถ้ำ ถ้ำแบบว่าสวยมาก ไม่ spoil มันมีแล้วใน episode ใน episode ใช่เขาไปผู้ชมพิสุทธิ์ อ่า ก็ถ้า อี พี นี้เหรอ จริงๆ ซีนหน้าห้องน้ำก็ชอบฮะ
เออ
แล้วก็ซีนแรกๆเลย ในห้องนอน อืม อะไรนะ ก็มีหลายซีนครับมีหลายซีน จริงๆชอบซีนที่มีพ่อบ้านเหมือนกันทุกซีนมันมันทำให้เราดูผ่อนคลายด้วย แล้วก็รู้สึก enjoy ทุกอย่างมันครบรสมากนะฮะใน อี พี นี้ อยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนชอบซีนไหน
หน้าห้องน้ำเสียงเดียวเลยค่ะพี่ซี
ถ้าต่อไปนี้เดินผ่านหนูเดินผ่านเฮีย หน้าห้องน้ำอย่างเงี้ยเหรอ
อ่างานแล้ว
พูดอย่างเดียวหน้าห้องน้ำ
หน้าห้องน้ำอ่ะอืม เป็นเทรนแฮชแท็กหน้าห้องน้ำเหรอ หน้าห้องน้ำฮะ
ค่ะแล้วเมื่อสักครู่นี้พี่ซีบอกว่าเอ้ยซีที่ชอบจริงๆก็คือ อี พี หน้าใช่ไหมทีนี้อยากจะทราบเลยค่ะว่าแล้วใน อี พี หน้าเราจะได้เจอกับอะไรบ้างจะเป็นความสนุกประมาณไหน spoil ให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
จริงๆวันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามีซีนไหนบ้าง รู้รู้แค่บางซีนอะไรเงี้ย
ค่ะ
พอเมื่อกี้ดูกับบอลชอนบอลชอนบอกเอ้ามีซีนนี้ด้วยเหรอเฮ้ยเร็วมากฮึบจะจบแล้วเหรออะไรเงี้ย อี พี หน้าเหรอ ผมชอบในถ้ำละกัน
อุ๊ย
อย่างที่บอก
แปลว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าต้องรอไปดูเออ
ต้องรอไปดู ถ้าเรา spoil มันจะไม่หนุกเลยทุกคน
อุ๊ย
ใช่ แต่ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่เล่นเทรนด้วยนะฮะ เพราะว่าเมื่อกี้แอบชะโงกหน้ามาอยู่ จอมือถือแสงไฟเปิดแบบ
ก่อนเรื่องไงก่อน
ก่อนเรื่อง เริ่มเรื่องก็มีอยู่ ช่วยปั่นเทรนไง น่ารักมากทุกคน น่ารักมาก
แล้วพี่บอลชอนมีอะไรอยาก spoil ใน อี พี หน้าไหมคะ
ไม่รู้เลยครับผมคือผมไม่รู้ว่าจะ spoil อะไรเลยครับ เอาเป็นว่ามันต้องมีนี่แหละ
เออ
มันต้องมี moment ฮอปอะไรเงี้ย เอาจริงตอนเมื่อกี้ตอนเราดูเราก็ไม่รู้ว่าเราเล่นอะไรไปอะไรเงี้ย เพราะว่ามันเล่นไปเยอะมากแบบถ่ายในแต่ละซีนแต่ละ cut แต่ละ take คือมีหลากหลาย way หลากหลาย choice มากก็ แล้วแล้วแต่พี่ออฟกับคนตัดต่อว่าเขาจะเลือกใช้อันไหน เพราะฉะนั้นออกมาเราก็เป็นคนที่เล่นแล้วก็เซอร์ไพรส์กับมันเหมือนกันว่าโอ้เราเล่น choice นี้ไปเหรออะไรเงี้ยครับประมาณนี้
แต่ว่าคือต้องเมื่อกี้ดูแล้วคือพี่วันชอนเป็นตัวแทนหมู่บ้านมาก
ถูกต้อง
คือเป็นตัวแทนหมู่บ้านในการทำหน้าฮอปจริงๆคือถึงเครื่องมาก
ต้อง คือทีหลังถ้าสมมุติว่าจะเขียนเอ่อ description บรรยายตัวละครก็เขียนไว้เลยว่าเป็นตัวแทนคนดูครับ
ตัวแทนคนดูเออ
แค่นี้จบเลย
ถูกต้องเอาละค่ะก็ได้ฟังความรู้สึกของทั้งสองท่านไปแล้วแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าวันนี้เรามีเป็นโปสการ์ดนะคะแล้วก็พร้อมลายเซ็นจากพี่ซีมาแจกห้ารางวัลเดี๋ยวให้พี่ซีร่วมกับพี่บอลชอนก็ได้เลือกเลยค่ะขออนุญาตนะคะสามารถเลือกได้เลย
เดี๋ยวให้บอลชอนช่วยจิ้ม
อันนี้ให้ให้ดูนะคะว่าเป็นกระดาษเปล่าเป็นกระดาษเปล่าเลยนะคะไม่มีวงใดๆเลยพี่ซีจะเป็นคนเลือกเอง
เราจิ้มเลยใช่ไหมฮะ
จิ้มได้เลยค่ะมีแถวก็คือจะเป็น A ถึง X เลยค่ะแล้วก็มีตัวเลขตามนี้ได้เลย
โอเค ผมจิ้มเลยนะ
หลับ
ฮะ
เออเขาบอกหลับตาจิ้ม
หลับตาจิ้ม
อุ๊ยอะไรคะ อา สามสิบ
เลย อ่าสามสิบฮะเหมือนจะอยู่ฝั่งนู้น
อา สามสิบ ค่ะ ลุกขึ้นมาได้เลยค่ะ
อ้าวเหรอ
อ่ะฝั่งไหนคะ อา สามสิบเชิญเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่ครับยินดีด้วยครับผม
ลุกขึ้นมารับจากพี่ซีได้เลยนะคะ ทำไมขำล่ะ
ไม่เราเขินหน้าตัวเอง
หล่อเนาะอ่ะให้ดูก่อนหล่อ พี่ซีเขินอะไรโอ้ยจะหล่อ เชิญเลยค่ะ มาด้านหน้าได้เลยนะคะ มารับได้เลย
เราจิ้มไปทีเดียวปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ได้ได้ได้อ่ะ
อ่ารับก่อนก็ได้เขาเดินมาแล้วเต้นมาเต้นมาเร็วเต้นมาเร็วยินดีด้วยครับผม
ยินดีด้วยค่ะ
ไม่เอาไม่ไม่ย่อไม่ย่อไม่ย่อแล้วเอานะครับ
พี่บัญชร
อ่าต่อไปครับอ่าขอบคุณมากนะครับ อันต่อไปครับ โอ้โห
อ่ะ X ค่ะ X X สี่
เอ็กซี อ่านี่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 
เดี๋ยวพี่จีจะจิ้มทีเดียวเลยนะคะ X สี่ เอ็ม เจ็ด ค่ะ X สี่ เอ็ม เจ็ด เหลืออีกสองคน B ยี่สิบสาม ค่ะ แล้วคนสุดท้ายค่ะ D สี่ ค่ะ D dog สี่ เชิญเลยค่ะ
เอ
มาเลยนะคะ ยินดีด้วยมากๆ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงในช่วงท้ายของเรากันแล้ว เดี๋ยวเชิญพี่ซีแล้วก็พี่บัญชรได้ถ่ายรูปกับแฟนๆ เดี๋ยวให้ทุกคนพี่ซีจะเดี๋ยวไปอยู่ตรงกลางได้เลย
เอาไปอยู่ตรงตรงกลางนี้หรือว่าตรงกลางนู้นฮะ
ใช่เดี๋ยวหันหน้ามาทางนี้ ตรงไหนดีคะตากล้องขา ให้พี่ซีอยู่ layer หน้าดีไหมหรือว่าไป
ต้องตรงนี้แหละ
ตรงข้างหน้าก็ได้ เดี๋ยวตรงกลางข้างหน้าเลยค่ะ
มีใครหลับไหมเนี่ยถ้าเห็นว่าใครหลับนี่โกรธนะตอนดูอะ
เดี๋ยวเราถ่ายภาพ
มามา
เกิดขนาดนี้แล้วเลย
มันมีซีนไม่ใช่
แฟนๆอยากรู้เหมือนกันค่ะ อยากรู้ด้วย
เกินขนาดนี้แล้ว
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
เอา
เอาเลย มันเล่ายังไม่ได้ อันนี้เล่าขั้นตอนแรกแล้วกัน มันมีซีนหนึ่งที่เราคุกเข่าคู่นี่แหละ เป็นเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง แล้วก็คุกเข่าบอลชอนก็คุกเข่าตรงนี้ แล้วมันจริงจังมากเหตุการณ์นั้น แล้วบอลชอนลุก แล้วด้วยหางตาไปดู คือบอลชอนแบบลุกเงี้ย
ลุกไม่ได้มันชาไปหมดแล้ว
ช้าเหมือนกัน ตอนนั้นคือแบบ อื้อหือ ปวดขามากตอนนั้น
ต้องรอดูนะทุกคนทายถูกว่าซีนไหนคือทุกคน
น่า น่าจะมีใน
มีมี
behind the scene น่าจะมี behind the scene ยังมีอีกหลายอย่างฮะ สนุกฮะ สนุกสนาน
โอเค คือเป็นซีนในวันนี้ไหมคะ หรือว่า อี พี ต่อๆไป ต่อต่อไปอ่าเดี๋ยวเพราะฉะนั้นนะคะ
ต่อต่อไปฮะ ต่อต่อไป
เดี๋ยวถ้าใครเดาได้นะ เดี๋ยวติดแท็กเนาะใน X แล้วลองมาทายกันแล้วให้พี่ซีเฉลย ว่าใช่ซีนนี้หรือเปล่า โอเคนะคะอ่ะก่อนที่เราจะจากกันไป มีทั้งสองท่านค่ะ มีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนๆ ก่อนที่เราจะจากกันไหมเอ่ยวันนี้
ก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับ แล้วก็ดูข้ามฟ้าเคียงเธอเยอะๆนะครับ ช่วยกัน เล่นเทรนด์กันเยอะๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ดูถึง อี พี สาม แล้วเหลืออีก สิบเอ็ด อี พี นะครับ ให้ทุกคนได้ติดตามรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ ฝากด้วยนะครับ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคิวที่เหลือด้วยนะ <laughs> เหลือแต่คิวที่หนักหน่วง <laughs> ครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ เป็นวันที่มีความสุขมาก แล้วก็เป็นความทรงจำที่ดีมากๆ ที่ได้มาแบบว่าเหมาโรง โดยชรัณ โอ้ยเท่อะ โคตรเท่อะเอาจริง
ป่ามากเขาบอกว่าป่ามาก
เออ
ป่ามาก
ไม่แต่มีมีพี่ออฟกับหนูช่วย support ด้วยครับผมไม่ใช่ผมคนเดียวแต่มาในนามเราไง เอาไหมสักโรงหนึ่ง
เอ่อ ก็ก็ได้แต่ว่ามารวมๆมันก็ได้แต่มันจะเขินเอา
ก็มาด้วยแต่เหมาลวงเหมาลงโดยชาครีไง แต่เดี๋ยวมาด้วย
แล้วพี่ออฟพี่ออฟเลยไป support แล้วเหรอ
เท่นะ
เท่แต่มันไม่มีอะ
ก็เนี่ยถ้าคุณมาถึงคุณก็จะได้บอกอ่ะเนี่ยชาครีเหมาลง ไม่มีใคร support support คนเดียวหมดเลย จ่ายคนเดียวเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ป่ะ
เท่แต่รอมากับคนอื่นดีกว่า
ครับผมก็ฝากด้วยนะฮะ The Next Prince นะครับผมข้ามฟ้าเคียงเธอทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับผม แล้วก็ uncut ที่ ไอ ซี อี นะครับ สามารถกลับไปดูได้เลยคืนนี้นะครับผม จริงๆตอนนี้ก็อยากดูต่อแล้ว พอแบบ นั่นแหละก็ดูการแสดงตัวเองด้วย ครับผม แล้วก็ขอบคุณทาง เอส เอฟ ด้วยนะฮะ ที่อำนวยความสะดวกนะครับผม แล้วก็มีป๊อปคอร์นให้เรากินฟรีด้วยนะ มีป๊อปคอร์นแจกด้วยนะครับทุกคนก็ฝาก เอส เอฟ ด้วยนะครับผม เมื่อกี้นั่งข้างบนจะหลับ ไม่หมายถึงว่าปรับเบาะแล้วมันสบาย ใครใครขออะไรใคร เพราะว่าข้ามฟ้าเคียงเธอ ไม่เพราะเพราะมึง <laughs> เฮ้ยสนุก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 ไหมฮะสนุกไหมฮะอ้าว
อะไร
อยากเล่นเป็นชาคีอะ <laughs> นี่ชอบแบบว่าอยู่กับบอลชอนแล้วแบบบอลชอนเล่นงี้นะเล่นงี้ชอบเสนอบอลชอนอะไรเงี้ย
ไปเล่นเป็นชาลันก่อน
ก็ในกองก็เสนอกันไปร้อยคนอะร้อยไอเดียเอ้ยอย่างนี้ดีนี่ทำอย่างนี้เถอะสนุกครับเล่นเป็นชาคี
ก็
ครับผมก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในวันนี้ แล้วก็อย่าลืมหลังจากนี้ก็ฝากเล่นเทรนด้วย เทรนอันหนักอันหน่วงนะครับผมวันนี้ไม่รู้ว่าติดที่หนึ่งไปบ้างหรือยัง
ติดแล้ว
มีช่วงเวลาที่เราติดที่หนึ่งด้วยใช่ไหมฮะตอนนี้ติด
เรียบร้อย
ติดอยู่
อยู่ไหมฮะ
ติดอยู่
เฮ้ยสุดยอดมากทุกคนกลับไปเล่นอีกฮะทำ
ติดอยู่จ้า
react ด้วยผมชอบดู react ใช่ครับเดี๋ยว
แบบนี้ที
ดูเวอร์ชั่นบอลชอน <laughs> ได้ไม่ลืมซนๆไม่เคยลืม
เออ
ไปงานอีเวนต์นู้นชูป้ายนี้เบบี้ทีล่ะ โอเคได้เลย ครับผมก็หวังว่าวันนี้ก่อนอาบน้ำทุกคนก็จะคิดถึงซีนหน้าห้องน้ำนะฮะ
เอ้ย
เดินผ่านหน้าห้องน้ำก็จะคงจะคิดถึงซีนหน้าห้องน้ำ
เอ้ย
อันนี้ผมต้องวางไมค์แล้วใช่ไหมฮะ
อยากพูดอะไรอีกนิดนึงไหมคะ พูดอยากพูดต่อไหมคะ
เอาไม่ไม่ละฮะ
<laughs> เนาะเดี๋ยวกลับไปดูอีกรอบหนึ่งโอเคนะคะ
เราดึกเราดึก
ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคอสอ่ะอยากพูดเหรอคะอ๋อ
พอแล้วพี่
นึกว่าอยากจะพูดคุยกันต่อ
ครับผม
เรียบร้อยนะคะ ก็ถือว่าตอนนี้เป็นเวลาอันสมควรนะคะ ก็ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงของเราทั้งสองท่านด้วยนะคะ ทั้งพี่ซีแล้วก็พี่บอลชอนเลยนะคะอ่าเรียบร้อยนะคะ ก็ทั้งสองท่านเดี๋ยวก็จะกลับไปพักผ่อนนะคะ แต่ว่าเชื่อว่าไม่พักผ่อนหรอกกลับไปปั่นเทรนด์ <laughs> กลับไปดูอีกไปดูคอมเมนต์อีกรอบนะคะ วันนี้ใครอยากจะบอกอะไรพี่ซีเพิ่มเติมพี่บอลชอนเพิ่มเติมหรือว่านักแสดงทุกท่านนะคะ ก็สามารถไปปั่นเทรนด์ไปพิมพ์คอมเมนต์กันได้ เชื่อว่าวันนี้เดี๋ยวนักแสดงทั้งสองท่านกลับไปอ่านแน่นอนนะคะเอาล่ะทุกคนบ๊ายบายพี่ซีกันหน่อยแล้วก็พี่บอลชอนหน่อยเร็วบ๊ายบายนะคะ
มา
เจอกันใหม่นะคะ ทั้งสองท่านเลย สวัสดีนะคะ
บ๊ายบายจ้า
เรียบร้อย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ซีและพี่บัญชรอีกครั้งด้วยค่ะ ขึ้นได้สองทางเลยค่ะ <laughs> ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ อี พี สาม ของเราในวันนี้นะคะ อย่างที่พี่ซีบอกไปนะคะ ว่าวันนี้ท่านไหนอยากกลับไปดูนะคะ ในส่วนของ อี พี สาม เหมือนเดิมนะคะ สามารถไปดูได้ทาง ไอชีอี เป็นเวอร์ชัน uncut เลยนะคะ ซีนไหนที่แบบอุ๊ยก้มลงปั่นเทรนด์